โหรดังเปิดดวงบิ๊กโจ๊กค่ะ มิถุนายนท้าทายพลิกฟื้นกลายเป็นดี บิ๊กต่อลงตัวนั่งผบตรยาวไม่มีใครขวางได้ค่ะ อาจารย์วิสาระประนมกรค่ะนักพยากรณ์โหราศาสตร์ตัวเลขนะได้ทำนายดวงของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานหรือว่าบิ๊กโจ๊กนะเขาบอกว่าพอมิถุนายนเนี่ยก็จะมีผู้ใหญ่ค่ะช่วยฟื้นคืนชีพขึ้นมาเหมือนเดิมนะคะเพราะบิ๊กโจ๊กเนี่ยรหัสชีวิตติดดาวสองดาวขั้วบวกนะคะถึงคราวโชคร้ายก็จะกลับกลายเป็นดีนะคะมิถุนายนก็คือวันที่ยี่สิบเอ็ดก็คือวันนี้นะคะจะมีเรื่องราวอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่ว่าเขาเนี่ยจะพลิกฟื้นกลับกลายเป็นดีนะตัวเลขก็ตอบไว้แบบนี้ทางออกเขามีเสมอค่ะ ส่วนดวงของพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลหรือว่าบิ๊กต่อนะอาจารย์วิสาระก็ได้ทำนายบอกว่าวันเกิดก็คือวันที่ยี่สิบเจ็ดมกราคมนะปีสองพันห้าร้อยเจ็ดนะอายุก็หกสิบปีนะเขาบอกว่าเดือนเมษายนเนี่ยก็จะลงตัวนะลงตัวเรื่อยๆใครทำอะไรเขาไม่ได้นะคะตัวเลขเขาเนี่ยลงตัวไปหมดนะคะยังไงเขาก็ต้องอยู่ในตำแหน่งผบตรยาวจนเกษียณนะคะซึ่งเขาเนี่ยมีดวงที่ท้าทายมีดวงผู้ใหญ่เหมือนกันนะคะก็ไม่ธรรมดาค่ะจากกรณีเมื่อวันที่ยี่สิบมิถุนายนที่ผ่านมานะคะนายวิษณุเครืองามค่ะที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีแถลงผลการตรวจสอบของคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายกรณีปรากฏเป็นข่าวต่อสาธารณะเกี่ยวกับความขัดแย้งในเรื่องของคดีของบุคลากรภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผบตรและพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตรค่ะซึ่งมีนายฉัตรชัยพรหมเลิศเป็นประธานนะคะว่าได้รับมอบหมายจากนายกให้แถลงผลสอบของคณะกรรมการซึ่งก็มีการออกคำสั่งสำนักนายกนะคะส่งตัวพลตำรวจเอกต่อศักดิ์กลับไปดำรงตำแหน่งเดิมค่ะแล้วก็การดำเนินการเรื่องอื่นก็เป็นเรื่องของสำนักงานตำรวจแห่งชาติว่าจะต้องสอบวินัยหรือเปล่านะคะซึ่งย้อนไปค่ะเมื่อวันที่สามสิบมีนาคมที่ผ่านมานะคะอาจารย์วิสาระประนมกรค่ะนักพยากรณ์โหราศาสตร์ตัวเลขได้ทำนายดวงของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานหรือว่าบิ๊กโจ๊กนะบอกว่าเกิดยี่สิบเก้าตุลาคมนะปีสองพันห้าร้อยสิบสามอายุตอนนี้ก็ห้าสิบสี่ปีค่ะอาจารย์วิสาระบอกว่าเดือนนี้เนี่ยนะตอนนั้นก็คือเดือนมีนานะตอนที่ทำนายเนี่ยนะคะเขาบอกว่าจะสับสนหวาดระแวงสูญเสียความเชื่อมั่นเสียใจเสียความรู้สึกเดือนเมษายนก็จะสะเทือนมากนะจนแทบว่าอยู่ไม่ได้ต้านปัญหาไม่อยู่นะประมาณวันที่สิบเจ็ดเนี่ยยังช้านะคะพอมาถึงเดือนมิถุนายนนะคะก็คือเดือนนี้นะคะก็จะมีผู้ใหญ่ช่วยฟื้นคืนชีพขึ้นมาเหมือนเดิมเพราะบิ๊กโจ๊กเนี่ยรหัสชีวิตติดดาวสองดาวขั้วบวกถึงคราวโชคร้ายก็จะกลับกลายเป็นดีค่ะมิถุนายนวันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะก็คือวันนี้นะคะเขาบอกว่าจะมีเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่เขาจะพลิกฟื้นกลับกลายเป็นดีตัวเลขก็ตอบไว้แบบนี้นะว่าบอกว่าเขาเนี่ยมีทางออกเสมอนะคะ ส่วนทางด้านของพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลหรือว่าบิ๊กต่อค่ะอาจารย์วิสาระได้ทำนายบอกว่าวันเกิดก็คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยเจ็ด อายุ หกสิบ นะเดือนเมษายนเนี่ยก็จะลงตัวลงตัวเรื่อยๆใครทำอะไรเขาไม่ได้ค่ะตัวเลขเขาลงตัวหมดยังไงเขาก็ต้องอยู่ในตำแหน่งผบตรยาวจนเกษียณนะคะแล้วเขาบอกว่ามีดวงท้าทายนะมีดวงผู้ใหญ่เหมือนกันซึ่งก็ไม่ธรรมดานะคะและเมื่อนำดวงของทั้งสองคนเนี่ยฮะมาดูกันแล้วก็ปรากฏว่าดวงทั้งสองคนเนี่ยก็มีการพูดคุยกันรู้เรื่องนะถึงบิ๊กต่อจะกดดันบิ๊กโจ๊กก็ยอมเพราะว่าเขาเนี่ยรักกันเชื่อกันมาตั้งแต่ชาติก่อนนะเขาบอกว่าชาติก่อนเนี่ยเขาเคยเป็นลูกศิษย์เป็นอาจารย์กันนะคะเคยเป็นหุ้นส่วนเคยเป็นเพื่อนร่วมโลกกันมามีบุญเก่ากันมาค่ะถึงจะฟาดฟันกันแต่ก็คิดว่าเป็นเพียงการจัดฉากสร้างภาพนะคะคงไม่ใช่เรื่องจริงหรอกแต่ทางตัวเลขของบิ๊กโจ๊กเนี่ยดวงไม่ดีแต่เดี๋ยวเขาก็ฟื้นคืนชีพนะแต่ดูจากตัวเลขเนี่ยดวงของบิ๊กต่อก็ลงตัวแบบท้าทายด้วยนะว่าใครทำไมนะคนที่ดวงไม่ดีนะกำลังจะมีเรื่องสะเทือนใจอย่างรุนแรงกำลังมีปัญหารุมเร้าเข้ามาแต่เดือนมิถุนายนฟื้นคืนชีพหมดนะท้ายที่สุดก็ไม่มีอะไรพูดคุยกันได้ยอมกันได้นะบิ๊กต่อก็จะกลับมาเป็นผบตรบิ๊กโจ๊กก็ลอยตัวก็ถือว่าไม่มีอะไรนะส่วนดวงของบิ๊กโจ๊กค่ะตามตัวเลขเนี่ยอยู่ท่ามกลางปัญหาทำให้ไม่สงบเรื่องของอาชีพสะเทือนใจมากแต่พอมิถุนาทุกอย่างเนี่ยง่ายไปหมดนะมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีงามค่ะใครก็ทำอะไรเขาไม่ได้นะและเมื่อถามว่าผู้ใหญ่ที่ว่าเนี่ยคือทักษิณใช่หรือไม่นะซึ่งพอนำดวงของคุณทักษิณมาเทียบกับดวงของบิ๊กโจ๊กเนี่ยว่าถูกดวงกันไหมก็ดูเหมือนว่าจะคุยแล้วก็เข้ากันได้นะแต่ในใจเนี่ยเข้ากันไม่ได้คนละความคิดทักษิณก็จะให้บิ๊กโจ๊กเนี่ยมาเชื่อเขาแต่บิ๊กโจ๊กก็ไม่เชื่อนะเพราะว่าเขาเชื่อเอ่อเชื่อมั่นในตัวเองนะเชื่อมั่นของเขานะความสามารถอะไรของเขาเนี่ยนะคะแต่มิถุนาเนี่ยก็จะมีผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเขานะอันนี้ก็เป็นดวงของบิ๊กโจ๊กแล้วก็บิ๊กต่อนะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยจะจบอย่างไรนะจะเป็นยังไงต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราต้องติดตามกันค่ะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ